แล้วมันสิได้ยิงบ่ครับปลามื้อนี้ มาแต่มาฮอดหมายครับ ฝนลัดเลยครับผม <laughs> โอ้ย ฝนตกครับ มาแต่มาฮอด ฝนตกเกือบชั่วโมงครับ เฮาก็ได้ออกมานี่ มาฮอดปุ๊บฝนตกปั๊บ ว่าแต่เช้าก็ได้ลอยออกมาเบิ่งครับ แต่ฟ้ายังฮ้องอยู่ดอก 3 โมงกว่าสิ 4 โมงแล้วครับ มาบ่าย 2 ฝนตกเกือบชั่วโมง ชั่วโมงกว่าพุ้นแหละ ไป ว่าสิมานั่งเบิ่งห้างสิคือบ่ น้ำเป็นคลื่นคักแท้ครับบัดทีนี้ โอ้ ตาย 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 มามื้อใดก็เจอแต่จั่งซี้แท้เนาะครับ บรรยากาศครับ ฟ้ายังฮ้องครึมๆ อยู่ ฝนตกมาน้ำเป็นคลื่นครับบัดทีนี้ มันสิไปนั่งห้างมันสิคือบ่บุนี่ ตามน้ำลดลงไปนะว่า ไปครับ คันเป็นตาครับ พ้อกันพุ้นละ ถึงห้างถึงหมายแล้วครับ คันบ่เป็นท่าก็สิได้มาบ้านซั่นละ <laughs> ไปครับ ขออนุญาตตัดคลิปแป๊บนึงครับผม ยิงระยะไกลครับ ถืกอยู่ครับ แต่จักสิอยู่บ่อยู่นั่นนะครับ ไฟขึ้นบุ่มๆ เลยครับ <laughs> จักแนวใดครับ ปลาขึ้นยิงกดบ่ทันครับ กดช็อตบ่ทัน โอ้ย นะครับ ไฟขึ้นบุ่มๆ อยู่ จักสิอยู่บ่อยู่แล้วครับดอกนี้ <laughs> ปลาขึ้นเร็วครับ กดช็อตบ่ทัน แม่นบ่เคยเห็นคำ เห็นแต่ขาวๆ ดึกใส่เลยครับ <laughs> โอ้ คือเบาแท้บัดทีนี้ โอ้ ยังอยู่อยู่ ยังอยู่อยู่ โอ้ แต่ว่าไฟบุ่มๆ อยู่ แต่ว่าดึงกลับไปอยู่ คันบ่พันหญ้าก็บ่มีปัญหาครับ ย้านแต่พันหญ้าอย่างเดียว ยังดิ้นอยู่ครับ จักติดแสครับ ขึ้นมาขาวๆ ดึกเลยครับ บ่ได้สนใจ <laughs> ถืกจบเกียร์ครับ ยิงระยะ 20 กว่า เกือบ 30 เมตร ถืกจั่งใดครับเนี่ย ฟุกอยู่ครับมื้อนี้ <laughs> ว่าสิบ่ได้ยิงเลย จั่งสิค่ำเลยนะครับ 5 โมงกว่าแล้วนี่ 4 โมง 5 โมง โอ้ เขาไม่ได้ก่อนอันนี้แล้วบัดทีนี้ โอ้ เห็นแต่หางครับบัดทีนี้ ถืกหางนี่ล่ะบ่ นั่นนะครับ ดิ้นนะ ใกล้หน่อยครับ ลากกองนี้มาพร้อม โอ้ มาพันเขียวกุ้งอีกแล้วพี่น้อง บัดนี้ ตาย ตาย ยิงปลาจนค่ำจั่งได้ยิง พู้น สาวแล้วครับ บัดนี้ดอกนี้สาวแล้วครับ บ่ได้ครับ บ่สาวเกาะหญ้าแท้ๆ <laughs> โอ้ โอ้ บักหลายหน่อยครับ ลูกดอกเกาะหญ้า หลุดมี <laughs> จนค่ำจนมืด โอ้ ตายตาย บักลายใส่หน่อย สายยุ่งแท้ๆ แล้วนี่ เก็บสายแป๊บนึงครับ ลงไปเอาทางล่างพุ้น จังได๋ก็ค่ำแล้ว สิได้เมือบ้านแล้วบัดทีนี้ โอ้ย เอาจนค่ำจึงเห็นปลา มันขึ้นอยู่ครับ แต่มันแนมบ่เห็น มันมืด เจอแว่นเข้าไปก็แฮ่งมืดตึม โอ้ ไปครับ ลงมาทางล่างพุ้นละ โอ้ย ทีแรกนึกว่าจะบ่ถืก โผล่หัวขึ้นมา กดช็อตตัวหัน เปิดกล้องมันบ่ทันเลย ช็อตยิงก็บ่ได้ซ้ำมื้อนี้ ลายน้อยแต้มเดียวเขาหรอ โอ้ ถ่าจนค่ำจนมืดครับ คันฝนบ่ตกมันก็สิทันอยู่ดอกครับ ทันได้ยิงหลายตัวอยู่ ฝนตก ฝนตกจนมานั่งห้างจน 4 โมงแล้วเว้ย โอ้ แนมไปเห็นแต่ขาวๆ ขึ้นมา กำใส่เลยนะครับ เปิดกล้องบ่ได้ <laughs> เปิดกล้องบ่ทัน อยู่ไกล โอ้ย ลูกดอกแม่ ขี้ลายจะไปเกาะหญ้าไว้จังซั่นนี่ไง เขี้ยแข็งหลายครับนี่ แถวนี้ ดึงมือจากมา ลูกดอกกอไว้ส่ำนี้ ติดมินๆ หนึ่งบัดทีนี้ <laughs> ติดหลังมินๆ หนึ่ง ลูกดอกก็ไปเกาะอันเขี้ยบัดนี้ นี่คือปัญหาครับ ปัญหาของไม้ ปลายปืนต่อเอาดอก โอ้ย กว่าสิได้ปลาจนค่ำครับ ไล่หน่อยหน่อย โอ้ย เข้าหลัง เก็บบ่ถืก ยิงตั้งไกลครับ ช็อตยิงก็บ่ได้ โอ้ ตาย ติดมินขนาดเลย <laughs> เกือบหลุดวะ กดแม่มันนี่ จนว่าค่ำ เฮ้ย ไล่ใส่ เคิ่งโลอยู่มั้ง <laughs> โอ้ย นั่งจนค่ำ จะ 4 โมงจนค่ำ ได้บักหลายน้อยตัวหนึ่งครับมื้อนี้ โอ้โหย ถืกหลังมินๆ ครับ เกือบบ่ได้แล้ว เอาครับ เก็บปลาแล้วก็กลับบ้านกันครับ ค่ำแล้ว ก็คือมีแต้มเดียวส่ำนี้แหละครับผม บ่ไหวครับ ค่ำแล้ว ฝนตกครับ มื้อนี้บ่ไหวเลย ซุ่มเบิดมื้อนี้ เอาละครับ ผลงานก็คือสิมีแต้มเดียวครับมื้อนี้ ค่ำมืดตึ๊บเลยครับ ฝนตก ยังบ่ทันแจ้งอยู่ครับฝน เอาละครับ ลากันไปในภาพนี้แล้วครับผม สวัสดีครับ